เกี่ยวอะไรเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
พวกมึงดูข่าวเรื่องฆาตกรรมเด็กในโรงเรียนเรายังอะ น่ากลัวมากเลยอะ
ดูแล้วนะ เขาก็ว่าจับคนร้ายได้แล้วนี่
แต่มันดูมีเงื่อนงำแปลกๆอะพวกมึงคิดเหมือนกูปะ
เออคิดเหมือนกันเลยว่ะแล้วทำไมมันต้องเป็นเด็กโรงเรียนเราด้วยวะและมันเป็นผู้หญิงด้วยนะเว้ยมึง
เออ แต่กูว่าชมรมของเราอะแม่งเริ่มก่อยแล้วว่ะ หรือว่าจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้ดีวะ
เออกูว่างั้นแหละ
งั้นเอาเป็นไขปริศนาปะ พวกเราก็ชอบไขปริศนากันอยู่แล้วด้วยนี่ พวกมึงมาตั้งชมรมกันที่บ้านกูเลยก็ได้นะ เอาปะ
เออกูว่างั้นแหละ
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เออนั่นดิเลิกเรียนไปไหนดีวะ
งั้นเราไปติวหนังสือกันไหมใกล้สอบกลางภาคแล้วนี่
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
วันนี้เรากลับบ้านด้วยกันไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร อ่ะ
ไปแอบคุยกันตอนไหนเนี่ย
ไม่ก็รอให้เขาชัวร์ๆก่อนไงแล้วค่อยบอกพวกมึง
ก็คิดว่ามีความรักกับเพื่อนซะแล้ว
ไม่มี
<laughs> เออ
สรุปเราจะไปติวหนังสือกันไหม
ไม่เอาหรอกแยกย้ายกลับบ้านกันดีกว่าวะ
เออ ไป อุ๊ยลำไย
ฮัลโหล เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยากไขคดีแล้ว
มาแล้วจ้าแหมอยู่นี่แหละ
เกลียดอ่ะ
เออ
เออพวกมึงรู้ป่ะว่ามีศพที่สองแล้วนะ
เชี่ย
เชี่ย
ตำรวจจับผิดคนเหรอวะ
เออจริงอ่ะ
เชี่ย
เออ แต่ถ้าดูจากอาวุธสังหารที่ฆาตกรใช้อะมึง มันดูรุนแรงมากอะมันดูไม่น่าใช่คนที่ตำรวจจับไปเลยอะมึงดูดิ
กูก็ว่างั้นแหละคดีนี้แม่ง
แม่งตังหงิดตังหงิดตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
ดูจับง่ายไปปะวะ
เชี่ยแม่งไม่น่าใช่อ่ะ
เอาไงดีวะเราอะ แม่งงานยาก
ขอโทษนะครับ นี่ใช่ชมรมนักสืบที่โพสต์ลงในเน็ตหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
ครับผม
ชื่ออะไรเหรอคะ มีอะไรให้พวกเราช่วยไหม
ชื่อเกมครับผม คือว่าผม แบบ
มีอะไรบอกพวกเราได้นะคะ
ใช่
คือว่าน้องผมชื่อก้อยครับคือถูก ฆาตกร แบบทำใครก็ไม่รู้ครับมาฆ่าน้องผม
ค่ะ
ตอนที่ผมแบบน้องผมจะเสีย ผมยังคุยกับน้องผมอยู่เลยครับ
น่าเศร้า
ผมทำอะไรไม่ถูก ก็เลยมาขอให้
ใจเย็นนะคะ ค่อยๆ พูดก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเศร้านะ พวกเราจะช่วยกันอย่างเต็มที่เลย
ครับ ก็คือผมอยากให้พวก คุณช่วยตามสืบคดีนี้ครับ เพราะว่า คดีที่ตำรวจทำไม่คืบหน้าเลย
รูปแบบคดีเป็นยังไงบ้างคะ ตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้าง
หลักฐานคือมีโบดำรัดคอครับ แล้วก็ มีรอยบริเวณ หน้าท้องฝั่งซ้าย ประมาณนี้แหละครับ แต่แทงย้ำๆที่เดิมครับ แล้วก็เป็นโบดำแค่นี้ครับ ขอให้ช่วยผมด้วยครับ
พวกเราจะช่วยอย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะช่วยอย่างสุดความสามารถ
ใช่ค่ะ
ใช่ มั่นใจในตัวพวกเราได้ค่ะ เราจะหาความยุติธรรมให้น้องของคุณเอง
ขอบคุณที่ไว้วางใจพวกเรานะคะ
คุณไม่ต้องเศร้านะคะ
ครับ
พวกเราจะช่วยเองค่ะ
ครับ
สู้นะคะคุณ คุณต้องสู้นะ
ครับ
คุณต้องสู้นะคะ เพื่อจะหาหลักฐาน มามัดตัวคนร้าย
อดทนอีกนิดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยเอง
ใช่ฮึบนะคะ
ครับผม
พวกเราสี่คนจะช่วยคุณเองค่ะ
อืม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ
แล้วคนร้าย รู้ไหมว่าแบบน้องเคยมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่าคะ
คือที่ผ่านมาก็ ไม่มีหรอกครับเป็นเด็กดีมาตลอดไม่เคยมีเรื่องกับใคร
น้อง ชื่อก้อย ใช่คดีล่าสุดหรือเปล่า ที่
ที่ซอยเปลี่ยว
ใช่ไหม
ใช่
มันคดีเดียวกับ อันนั้นเลยนี่ใช่
พลอย น้องพลอยไงมึง
หรือมันจะเป็นคนเดียวกันนะ
ต้องเป็นคนเดียวกันอยู่แล้วมึง
ที่ ถ้าเรายังไม่ทำให้เรื่องมันจบตอนเนี้ย กูว่ามันยังมีอีก ใช่
ว่ามันต้องมีอีกเรื่อยๆเว้ย
อืม คุณเกมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกเราสี่คนเนี่ยจะช่วยกันอย่างสุดความสามารถเลย ไว้ใจพวกเรานะคะ
ครับ ครับผมไว้ใจพวกคุณอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่ไว้ใจพวกเรา
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
อุ้ยเท่อะ กีตาร์เล่นยากปะ
ก็ไม่ยากนะ ถ้ามันจะยากก็ยาก ถ้ามันไม่ยากก็ไม่ยาก
เอ้า สอนเล่นหน่อยดิได้ไหมอยากลองเล่นดูอ่ะ
ได้ลอง
นะ มันเล่นยังไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลองเพลงนี้แล้วกันฝนตกไหมเดี๋ยวลองนะ
ได้ อันนี้คือคอร์ดอะไร
อันนี้คอร์ด G นี่
นี้
กดตามนี้ ใช่
เราดีดอ่ะ
เนี่ยได้แล้ว เนี่ยได้แล้วคอร์ดเดียว
มันต้องลงลงขึ้นลงขึ้นลงหรือยังไง
เนี่ยใช่ แล้วเราก็เปลี่ยนคอร์ด เดี๋ยวลองคอร์ดนี้ให้คล่องก่อน
โอเค
ใช่
ทำไมนะ
อืม
ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นขึ้นลง
ใช่
นี่เหรอ
ใช่แล้วลองเปลี่ยน มันสมมติว่า ใช่เขาเรียกว่าคอร์ด E minor
E minor
ใช่ ดี ใช่ แล้วก็ลองคอร์ด D ลองคอร์ด D ไม่ใช่
นี่
ใช่
ปึ๊บชึบปึ๊บ
ก็ดี
ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง
ใช่
อืม
ลอยขอไหมลอยขอไหม
ได้
เออขอดู
เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เก่งยังเลยใครๆก็ไม่รู้ หัวยุ่ง
โอ้โหนิดเดียวเอง
อืม ในที่สุดเราก็มีลูกค้าแล้วเนาะ
อืม
เออ
อืม
ที่เราตั้งชมรมนี้มาแม่งไม่เสียเปล่าเลยอะ
อืม แต่กูว่าเรารีบไขคดีนี้กันเถอะกูอยากจับตัวคนร้าย
เออกูว่าแหละ
เออเออ
ให้ได้ไวๆแล้ว
ก็ใช่นะก็เออใช่อยากรู้แหละ
เออใช่ <laughs> เออใช่
ว่าใครเป็นคนร้าย
อืม
เออเดี๋ยวกูมานะไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
โอเค
คนตายเป็นผู้หญิงเดินในซอยเปลี่ยวตอนกลางคืนเว้ย
อืม แต่กูว่าก็น่าจะเป็นผู้ชายนะที่เป็นฆาตกรอะ ดูมีแรงดีอะ
เอ้ยสามคือฆาตกรอ่ะจะใช้โบเว้ยในการเป็นอาวุธสังหาร
อืม เออโรคจิตนะมึงแล้วก็แทงเหยื่อ
น่ากลัวมึงคนตายต้องทรมานขนาดไหนวะ
ซ้ำๆมาก
โอ้ย
แต่กูว่าคดีเนี้ยยากนะ
เออ
คือคนร้ายแม่งไม่แทบไม่ทิ้งอะไรเลยอะร่องรอยอะ
อืม
ก็จริงมึง
เออ
แล้วเราจะรู้กันได้ไงวะ
เอางี้ พ่อของเราเป็นตำรวจเดี๋ยวเราจะลองถามพ่อให้เผื่อได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติม
อืมอืม
เออ
เออ
อืมเออ
เออเออ
ก็ดีนะเว้ยเพื่อความยุติธรรมของ
ดีดีดี
ดีนะ
คนตายทั้งสองคนน่ะ
เออ
อืม
ถ้าเราได้หลักฐานสักข้อหนึ่งอะน่าจะมีอะไรมากกว่านี้เนาะ
อืม อืมอืมอืม
เออเราต้องหาความยุติธรรมเพื่อคนตายทั้งสองคนเว้ยมึง
ใช่ เออใช่ใช่ไหม
เออ
อืมเราต้องหาคนร้ายให้ได้มึง
เออ
อืม
อืม
เราต้องหาคนร้ายให้ได้เว้ย แต่มึงจะใกล้กันไปปะ
เออ
รำคาญว่ะ
คือมึงจะอะไรอะไรอะไรวะอะไร
เออ จะอะไรกระหนุ่งกระหนิงอะไรรำคาญมากเจ๊รำคาญมาก
แฟนกันปะวะ
อะไรอะไร
เล่นผมอะไร
เออโอ้โอ้
อุ๊ย
ตายแล้วมั้ง
เออ
บิดเป็นขวดน้ำเลยจ้าเมื่อกี้
ไม่ชอบอะแบบขอแบนนะคู่เนี้ย
เออแล้ววันนี้ว่าไงมึง
ขอแบนอะ
วันนี้
วันนี้เหรอ
พักผ่อนไหม
เราก็ได้เยอะอยู่นะข้อมูลอะ
ใช่
ก็พอแค่นี้ก็ได้เนาะแล้วเราค่อยนัดมาเจอกันใหม่
ไม่เยอะแต่มีใจความมึง
ได้ได้ จ้า
จ้านะ
จ้า จ้า
ขอให้หาได้ไว
งั้นเรา งั้นเราก็แยกย้ายเนาะ
แยกย้ายกันกลับบ้าน
บ๊ายบายนะ
ไปบาย
มาแล้ว
กูหลักฐานมาให้แล้วกูว่าต้องรีบเลยนะ
เปิดเลย
เดี๋ยวพ่อจับได้
เปิดเลยดูข้างในให้หน่อย แกะเลย อุ้ยแผลเวอะมากอะมึง แผลเวอะมาก
เดี๋ยวนะ
คนนี้คือคนที่ถูกจับคนแรกปะ
ใช่ คนนี้แหละที่โดนจับผิดไปอ่ะ
ตำรวจจับผิด
เขาจะจับคนที่หน้าตาไม่ได้ปะวะ
แผลน่ากลัวมาก
มึงแล้วโทรศัพท์มันมีอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงพี่เกม
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ ปากซอยบ้านอะตอนเนี้ยใกล้ถึง
เมื่อไหร่กลับบ้าน
ก็ใกล้ถึงแล้ว
ไปทำอะไรมาทำไมกลับบ้านดึกขนาดนี้เนี่ย
ก็ไปทำรายงานไงแต่ว่าลืมบอกพี่เกมก่อนนะโทษที
ทีหลังทำอะไรก็บอกแล้วกันคนอื่นเขาเป็นห่วง เข้าใจไหม
พี่เกมพี่เกม
ว่ามีอะไรที่กลับบ้าน
แป๊บแป๊บ คือ แบบ เหมือน มีคนตามอยู่อะ
อะไรใครตาม มีใครตาม
มันเหมือนมีคนตามอะ
มองมาข้างหลังดีๆดิมีใครตาม บอกพี่มาดิ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ไปหาอยู่ตรงไหน
อยู่ปากซอยบ้านอะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหา โอเคโอเคแป๊บนึงรอแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง รอก่อนรอก่อนรอพี่แป๊บนึง เป็นไงเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงพี่กำลังวิ่ง แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย
เป็นไร
หายไปอ่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยรับดิ ตอบดิตอบเป็นอะไร ทำไมสายหลุดสายหลุดหรือว่าอะไร ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล
คือน้องหายไปแล้วอ่ะ กูได้ยินเสียงเหมือนตอนที่เสียงน้องเขาหายไปอ่ะมันมีเสียงแบบ กระดูกหรืออะไรสักอย่างดังกึกกับมึง
ยากมึงเสียงแบบนี้มันยากอ่ะ สงสารน้องมากเลยอ่ะมึงทำไมคิดไม่ออก
เฮ้ย แบบนี้เลยเสียงแบบนี้เลยในคลิปอ่ะ เสียงแบบนี้เลย
กูว่า คนร้ายมันจะต้องมีบุคลิกที่ ชอบทำเสียงแบบเนี้ยมึง
เออ อุ้ย
เสียงอะไรวะ
น่ากลัวแล้วแบบ มึงสงสารน้องเขามากเลยอ่ะ น้องเขาก็ยังเล็กปะวะ
ว่าน้องก้อยเป็นเด็กที่ดีมากเลยนะเว้ยมึง
ใช่
มันมีปัญหาอะไรกันวะทำไมถึงทำกันได้ลงคอ
เราต้องจับให้ได้เว้ย ว่าฆาตกรมันคือใคร เราจะยอมแพ้ไม่ได้เว้ย
แม่งถึงขนาดนี้แหละ
ใช่
อีกนิดเดียวแม่งจะรู้ความจริงเลยพวกมึง
ถ้าเรายิ่ง มีเบาะแส กว่านี้อีกนิดนึงนะมึง เราจะรู้แล้วเว้ย
งั้นวันนี้เอาไงอะจะพอแค่นี้ก่อนปะหรือว่า
อืม
ยังไง
เออแต่ยังไงก็ต้องขอบใจหลักฐานจากพ่อมึงนะเว้ยทีมช่วยได้เยอะมากอ่ะ
อันนี้จะรีบไปไหนปะเนี่ย
ก็พ่อเราโทรตามแล้วอะเราก็ต้องไปแล้วแหละ
นี่แกต้องเอาของไปคืนพ่อไปเนี่ย
เออ
ใช่
ขอบใจมากนะเว้ย
ขอบใจนะเว้ย
เดี๋ยวเราเดินไปส่ง
เอ้ย รำคาญนะ
ไม่ได้ไม่ถึงแป๊บเดียวเอง
แต่ไงก็ พี่เกมก็ ช่วยอดใจรอหน่อยนะคะ
อีกเรื่องมันจะรู้ความจริงแล้วค่ะ
ใช่
ใช่
พวกหนูจะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะ
อันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกเรื่องเลยขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไงกลับบ้านเนาะ
อืม
ไป
ไป ไป ติวเหอะ
เออจริงแล้วโคตรเบื่อเลยว่ะ
กูขอก่อน
แทม เออพวกกูมาติวอ่ะ
อืม
เออ
มาไม่บอกก่อนเลยอ่ะ
มึง
อ้าว
ทำไม ยังเป็นชื่อเจ้าของห้องเก่าอยู่เลยวะไม่เอาออกวะ
อืมกูลืมเอาออก
อ๋อ เจ้าของเก่าอะนะ
ใช่
อืม
เอาไงดีอะ
เอาไงดีวะ
ไปติวที่ร้านคาเฟ่กัน
เออก็ดีเหมือนกันกูเบื่อห้องมึงแหละโคตรหน่อมแนมเลย
มึงว่าเพื่อน
ไป
ไปเถอะ
โอ้ย
ไปติวไปติวจ้า จะสอบแล้ว
เออรู้แล้ว